เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการตั้งราคาขายนะครับ การตั้งราคาขายเนี่ยถือว่า เป็นเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายนะสำหรับการทำธุรกิจนะหรือการค้าขายเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ง่าย แต่ถ้าเราทำเป็นเรามีเทคนิคผมบอกเลยมันก็ไม่ได้ยากผมบอกเลย มันมีความหมายของมันในการตั้งราคาขายเนี่ยทุกอย่างไม่ว่าจะสินค้าหรือบริการมันจะมีราคาของมัน ประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าเราจะตั้งราคายังไงให้เราแบบ โตได้ การตั้งราคานะผมบอกเลยว่า ถ้าคุณตั้งราคาผิดเนี่ย ไม่เจ๊งก็ส่งตัวถ้าคุณตั้งราคาดีตั้งราคาถูกต้อง คุณโตแน่ นะครับถามว่าแล้วจะรู้ได้ไงเดี๋ยวผมมีเทคนิคมาแชร์ให้ฟังนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆนะ เอ่อ อย่างนี้นะครับก็คือ หลักการทั่วไปในการตั้งราคาส่วนใหญ่คุณตั้งจากอะไร ต้นทุน การผลิต ค่าภาษีค่าขนส่งนู่นนี่นะต้นทุนต่างๆแล้วคุณก็มาบวกกำไรในความเป็นไปได้ของคุณ ถูกต้องไหมครับ แต่คุณก็ขาย เนี่ยแหละคือการตั้งราคาขายอันนี้คือแบบทั่วไป มันแบบ ผมมีแบบล้ำกว่านี้ มันมีเขาเรียกผมไม่ได้บอกว่าของผมดีที่สุดนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ผมจะบอกเพื่อนๆนะกับใครหลายๆคนที่ไม่เคยแบบสัมผัสเรื่องพวกนี้นะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาประสบการณ์อะไรแบบนี้ การตั้งราคาขายเนี่ยผมว่ามันเซนซิทีฟกว่านั้นนะครับ มันดูหลายองค์ประกอบนะ ไม่ว่าจะเรื่องต้นทุนเรื่องคุณภาพนะครับเรื่องบริการ แล้วก็เรื่องเขาเรียกว่ามันจะสอดคล้องของการตั้งราคาขายก็คือราคาถามว่าสอดคล้องยังไง ที่สำคัญเลยนะที่ตัวนี้คือแบบสุดๆเลยก็คือคุณจะต้องรู้ด้วยว่ามันต้องสอดคล้องกับ การตัดสินใจของลูกค้าในการซื้อนะครับ สำคัญมากนั่นน่ะคือตัวบ่งชี้ว่าคุณทำธุรกิจอยู่แบบ step ไหนบนโลกใบนี้ประเภทไหนอยู่ rank rank ไหนเลเวลไหนบนโลกใบนี้ สิ่งนี้คือถ้าเกิดคุณไม่รู้คุณก็จะตั้งราคาขายที่มันแบบ โตยากนะครับโตยากนี่คือยังไง อย่างนี้นะครับก็คือสมมุติถ้าเกิดคุณตั้งราคาขายเนี่ยแล้ว คุณตั้งราคาขาย ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะ ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะ คุณจะเจอปัญหา อันแรกเลยคือเจ๊ง นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าเกิดคุณตั้งราคาขายเนี่ยต่ำกว่าที่ควรจะเป็นแล้วเนี่ย แล้วปริมาณลูกค้าเนี่ยมันไม่ได้แมสมากมันวอลลุ่มมันไม่ได้เยอะมากขนาดแบบโหคนเทซื้อทั้งโลกทั้งประเทศนะครับคือแล้วลูกค้าในปริมาณที่เท่าเดิมเนี่ยผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณเจอคุณเจ๊งเพราะว่าถ้าเกิดคุณตั้งราคาขายต่ำกว่าที่ควรจะเป็น หนึ่งเลยคือกำไรคุณน้อยมากนะครับ สอง คนที่แบกภาระเรื่องต้นทุนนะครับ ก็คือคุณ นะครับ สามคืออะไร สามคืออันนี้คือ ตัวดีเลย คือคุณไม่เหลือกำไร ที่จะไปพัฒนาธุรกิจ นะครับ เพราะเกิดคุณไม่เหลือกำไรที่จะไปไปทำการตลาดไปพัฒนาปรับปรุงธุรกิจเราปรับปรุง product ทำงานวิจัยหรืออะไรพวกนี้ ไม่มีการทำการตลาด คือพวกนี้คุณไม่เหลือเงินเก็บเนี้ยเข้ามาเนี่ย คุณจบแล้ว ผมบอกเลย อันนี้คือเรียกว่าเจ๊งแน่นอนนะครับ เจ๊งแน่นอน ถ้าคุณตั้งราคาขายต่ำไป ยังไงก็เจ๊ง ถ้าไม่เจ๊งก็คือคุณก็ดึงยาวไปเรื่อยๆ กราฟก็จะค่อยดิ่ง ไปอย่างนี้นะ มันใช้เวลากว่าจะเจ๊งไง แต่ถ้าเกิดคุณคุณตั้งแบบโหดจริงๆอะตามโหดจริงๆ คุณเจ๊งแน่นอน ผมบอกเลยนะ สองก็คือการตั้งราคาที่ สูงสูงกว่า ราคาที่ควรจะเป็น เหมือนแบบคิดได้เฮ้ยฉันเอาราคานี้แหละตั้งเลย เพราะคุณไม่รู้ไงว่าการตั้งราคาขายมันควรจะดูที่อะไร มันมีวิธีคำนวณนะ แต่เดี๋ยวค่อยคุยกันเชิงลึกอีกทีนึง เดี๋ยววันนี้เอาแค่ concept คร่าวๆก่อนนะ ก็คือ ถ้าคุณตั้งราคาสูงกว่า ราคาที่ควรจะเป็นนะ สิ่งที่คุณจะเจอคืออะไรรู้ไหม ลูกค้าแบก ลูกค้าแบก พอลูกค้าแบกเนี่ย แบกภาระนะ พอลูกค้าแบกภาระปุ๊บ ลูกค้าจะเข้าไหมลูกค้ามันก็ไม่เข้า พอไม่เข้า แทนที่คุณจะได้แบบยอดเยอะ คุณเหมือนคุณจะได้เยอะใช่ไหมแต่วอลลุ่มมันไม่ได้ คนไม่เข้า ลูกค้าไม่มา คุณก็ได้ตังค์แค่ทีละช็อตแบบโป้งโป้งไปไง คือ มันได้น้อย แต่คุณขายเนี่ยชิ้นเนี้ยคุณได้เยอะ คุณขายบริการเนี่ยทริปนี้คุณได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ห้องนี้คุณได้เยอะ คุณทำอย่างเงี้ย คุณจะได้พักเดียว แต่ลูกค้าจะไม่กลับมาซื้อซ้ำ เพราะภาระมันไปตกอยู่ที่ลูกค้า นะครับ พอภาระมันไปตกอยู่ที่ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คุณทำไงทีเนี้ย คุณจะได้รายได้แบบ ไม่ตามเป้าที่เราวางไว้ นะครับ ต่อให้แบบบริการคุณดีดีมากเลย สินค้าคุณดี คุณรู้หมด แต่คุณตั้งราคา over over กว่าที่ที่ควรจะเป็นนะมันทำให้ลูกค้าแบกและลูกค้าจะไม่มาซื้อซ้ำนะนี่คือประเด็นหนึ่งสุดท้ายแล้วรายได้คุณก็จะถดถอย แล้วคุณก็จะไม่เหลือเงินไปทำการตลาด แล้วก็พัฒนาธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งนี้มันจะทำให้ธุรกิจ ทรงตัว สุดท้ายก็เจ๊ง นะครับ ถ้าไม่เจ๊งคุณก็จะทรงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆคุณก็มาก็มาก็คุณจะได้จะลูกค้าขาจรออกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆคุณทำให้ธุรกิจทรงตัว นะครับ แต่ถ้าเกิดทุกอย่างมันเป็นที่ประจักษ์เรียบร้อยปุ๊บคุณก็เตรียมตัวได้เลยนะมันเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้กลับมาที่ว่า แล้วไอ้หัวใจของมันที่มันแบบมันไม่เหมือนชาวบ้านมันคืออะไร มันคือสิ่งที่ เพื่อนๆอ่ะลืมคิดไป คุณไปลองพิจารณาเรื่องนี้นะ หลายคนทำธุรกิจตั้งราคาขายโดยที่ไม่รู้เรื่องนี้ นะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้ เพราะมันส่งผล มันส่งผลในการคำนวณว่าราคาที่ควรจะขายคือเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ประเด็นก็คือ คุณต้องรู้ก่อนว่า ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อเราเพราะอะไร คุณต้องคิดเรื่องนี้นะ ผมจะบอกอย่างนี้นะว่าลูกค้าเนี่ย ที่เข้ามาซื้อสินค้าและบริการเนี่ย คุณเรื่องต้องคิดเรื่องต้นทุนเรื่องอะไรเรียบร้อยเนี่ยเมื่อกี้คุณคิดมาหมดแล้ว นะครับและอีกปลายเนี่ยปลายเนี่ยปลายยอดเนี่ยคือคุณต้องรู้เรื่องนี้ว่า ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อเราเพราะเหตุใด ตรงเนี้ยมันเป็นตัวตัดสิน ว่า ธุรกิจเรามันอยู่ step ไหน แล้วเราจะสามารถทำอะไรได้มากหรือน้อยยังไงมันมีวิธีของมันเดี๋ยวเชิงลึกในการวิเคราะห์ step ธุรกิจแล้วก็เรื่องของกลไกการตั้งราคาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังๆนะครับมันลึกมากแล้วก็ อย่างไอ้เรื่องนี้ของวันนี้คืออยากให้รู้เรื่องนี้ก็คือคุณต้องรู้ว่าลูกค้าซื้อเราเพราะเหตุผลอะไรอันนี้สำคัญมากเพราะมันเป็นปัจจัยในการตั้งราคา ส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งเลยลูกค้าเนี่ยจะซื้อคนอยู่สามประเภท นะครับ ประเภทแรกก็คือ เขาจะซื้อเพราะว่าราคา ตัดสินกันที่ราคาถูกหรือแพง นะครับอันนี้ อันที่สองก็คือลูกค้าจะซื้อเพราะว่ารู้สึกเหมาะสม รู้สึกว่าสินค้าเนี่ยมันเหมาะสมแล้วซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่านี้ มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก มันเหมาะสมอ่ะมันเหมาะสมกับราคามันก็จะแพงได้เล็กน้อย นะครับฉะนั้นธุรกิจคุณต้องมาดูก่อนว่าธุรกิจคุณสามารถตั้งราคาให้มันแพงกว่าคนอื่นเขาเล็กน้อยได้หรือไม่นะครับ และอันที่สามก็ซื้อเพราะอะไร สามเนี่ย ลูกค้าเขาจะซื้อเพราะว่ามันคุ้มค่า กับราคา นะครับ ลูกค้าเนี่ยให้คุณจำแบบง่ายๆเป็นเทคนิคง่ายๆอันนี้ที่ผมเซตขึ้นมาให้นะเพื่อนๆจะได้ไปลองทำดู ลูกค้าเนี่ยจะซื้อเราอยู่สามประเภทหนึ่งคือตัดสินที่ราคาสองซื้อเพราะเหมาะสมสามเพราะคุ้มค่านะครับ การที่คุณทำสินค้าที่ให้รู้สึกให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มค่าซื้อแบบคุ้มค่าได้เนี่ย คุณจะสามารถแบบถีบราคาขึ้นไปแบบไปสูงได้ นะคุณจะถีบราคาขึ้นไปสูงได้นะครับแล้วก็ซื้อแบบเหมาะสมก็ ลองลงมาแล้วก็มาตัดสินที่ราคาราคาเนี่ยต่ำสุด การซื้อด้วยราคาเนี่ยคือคู่แข่งเยอะ แล้วราคาเราจะขึ้นขึ้นขึ้นได้ยากถ้าลูกค้าซื้อเพราะว่าความเหมาะสมของผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยคือ ราคาเราจะขึ้นได้มากกว่าเดิมนิดนึง กว่าตลาดอ่ะขึ้นได้มากกว่าตลาดนิดนึงแล้วก็คู่แข่งก็ปานกลาง แต่ถ้าเกิดคุณทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่าเนี่ย อันนี้คุณเพิ่มราคาไปเลย ยังไงลูกค้าก็จ่ายนะครับเพราะเขาประทับใจเขาคุ้มค่าเขาได้อะไรกลับไปเยอะ นะเรื่องนี้สำคัญมากนะเป็นเรื่องที่ พลาดไม่ได้เลยในการที่จะตั้งราคาขายนะต้องเอาไปคิด นะครับ ทีนี้ ในส่วนของ ที่มันจะเป็นเชิงลึกเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลังนะครับ คุณจำไว้นะว่ามันไม่ควรที่จะต่ำกว่าราคาที่มันควรจะเป็นหรือสูงกว่าที่ราคาที่ควรจะเป็นมันควรจะอยู่ใกล้ๆในจุดที่เราคำนวณได้ว่า ควรจะขายประมาณนี้นะครับแล้วถ้ามันสวิงอยู่นิดหน่อยได้ไม่ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากนะครับถ้าคุณเข้าใจกลไกเรื่องการตั้งราคานี่นะ ผมจะบอกเลยคุณฟังว่า คุณจะไม่กลัวเลย คุณจะไม่กลัวว่าใครจะมาขายตัดราคาคุณ คุณจะไม่กลัวคนมาขายแข่งกับคุณ คุณจะไม่กลัวแบบเกี่ยวกับราคาเลย ผมจะบอกให้นะ ถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้นะ ทีนี้ก็คือผมยกตัวอย่างนะ ว่าให้ฝากไว้ให้คุณคิดแล้วกันนะ แล้วก็คอมเมนต์กันไว้หน่อยนะครับ ก่อนจบคลิปก็คือว่า คุณลองคิดแบบนี้นะว่า ถ้าไอ้ร้านแรกเนี่ย มันขายน้ำสิบบาท คุณคิดว่าถ้าเกิดคุณขายร้านเนี่ย จะแข่งกับมันเนี่ย คุณจะขายสิบสองบาทยังไง คุณจะทำยังไงครับ หรือขายสิบห้าบาทก็ได้ อันนี้เป็นการบ้านเลยนะ ถ้าร้านนี้ขายน้ำขวดสิบบาท แล้วผมเนี่ยให้คุณเนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ยขายน้ำขวดละสิบสองบาท หรือสิบห้าบาท น้ำอันเดียวกันนะ น้ำอันเดียวกันนะ น้ำตัวเดียวกันเป๊ะเลย อยู่ไม่ไกลกันมาก ถ้าเพื่อนๆตอบได้นะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ หรือลองดูก็ได้ ไม่มีผิดมีถูก แล้วเดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ให้ข้อมูลแชร์กับเพื่อนๆไป ก็คือถ้าคุณตอบถูกแสดงว่าคุณเริ่มจะบรรลุแล้ว คุณเริ่มจะเข้าใจในในมุมหนึ่งแล้ว ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับคุณมาก ถ้าคุณลองเล่นแล้วคุณก็จะได้ ผมบอกเลยนะครับ อันนี้ก็ผมว่ามันก็หาคนสอนยากนะเรื่องนี้ แต่เดี๋ยวมีเทคนิคล้ำๆแบบเกี่ยวกับการเจาะลึกเกี่ยวกับการตั้งราคาขายอยู่นะครับ ก็ฝากแชร์นะครับ ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจเหมือนกันนะครับ หรือใครที่กำลังจะเริ่มน้องๆวัยรุ่นหรือใครก็ตามนะ คือทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะต้องมีเงินเท่าไหร่ มีทุนเท่าไหร่ การศึกษาไหม บ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเลย คุณเป็นใครบนโลกนี้แค่แบบ คุณ คุณเอาเป็นว่าคุณอยู่ม.ปลายเนี่ยคุณก็ทำได้แล้ว คุณอยู่ประถมเนี่ยคุณก็เริ่มทำธุรกิจได้แล้ว อ่า คือคุณเป็นคนน่ะ คุณทำธุรกิจได้ทุกธุรกิจบนโลกนี้มันทำได้หมด ถ้าคุณรู้วิธีทำนะครับ มาเริ่มทำธุรกิจไปพร้อมๆกันครับ เพื่อนธุรกิจไทยไปพร้อมกัน เดี๋ยว